บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านาย Nobpakul Pukalit ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตูหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อะถโขตาเทวตาเสยถาปินามะพะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาทิตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อะถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุ เอกมันตังติตาโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคะตมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อะตะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อะถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปลีคัง อินทคีรังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะถโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายภูมิง ปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริบุเรสันติติ อะถโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุจโรกธาตูสุ เทวตาสันนิปติตาอโหติ เท เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุง อตีตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตนังเอตประมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปิมยหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตนังเอตประมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยถาปิมยหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิ ตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตา คิริขะพะลัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปสันนมนาวิลา ภีโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิลวัฏเว ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสาสทัสสนัง อเปเกสตะมัทธคุงสหัสสังอทัสสตริง สตังเอเกสหัสสานังอมนุสสาสมัตถสุง อเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาภูตาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยักขาภูมิมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคิโกเวปุลลสนิเวสนัง พีโยนังสตะสหัสสังยักขานังวยิรุปาสติ กุมพิโรราชคิโกโสปาคะสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตะรัตโถปสาสติ คันทัพพานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชา ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอาธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทันละมานาอทังสุวเนกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสถา มายากุเทนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัจสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัจฉกา กัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัจจปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สนหาหิวาจาหิอุปวหยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยะสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมุจีสห สตัญจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณิกายิกาอาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเตทัสตากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสุวนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยัสสุวนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกา วะสูนังวสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสตากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสาภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิวาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะเนชกา สุเรยะรุจิราอาคูอาคูวสวเนสิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมนามานุสามานุสุตมา คิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทัสตากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณา สถามัตตาหาลคชาวิสกาจะยะสัสสิโน ธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากตกาจะยะสัสสิโน สัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทะเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัสสิสาสหะพระพุทธชาติมัคขีลังโอคะตินนมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิติมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหสพรหมโลกานังมหาพรหมาภิติตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทะเสฏฐอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพวิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคณหะทะพันธะลาเคนะพันธมัตตุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกนหะเสนังอเปสยิ ปานินาตรมาหัจจะสลังกตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอามันติยิสัทธาสัพพเกสสเนระเต มาระเสนากภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเกหิปักกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุง สัพเพวิจิตสังกามาพยาตีตายะสัสสิโน โมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยยปรกรณ์ นะโมเมพุทธเตชัสสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุรา สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพรัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทอุทธิอุทธีนะทินาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิสัย นิไลไสเสนนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีสโมมพีทาเคนะทาคีปีศาจภูตลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตดาโชโลคีชัยยะชัยยะทุสิ่งที่ ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมะขุ มุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุละคันถก ชัยยะชัยยะคัชคนนะตุรงสุกะระภุชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตา ชัยชิยะ ชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะมรณีสันตินทสทา ชัยยะชัยยะมังกรราช รัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะลักขเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรัมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาสวัง ชัยยะชัยยะมะเหตุโรจะ ระโหระหินเทวา ชัยยะชัยยะพรัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุฬหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุณิวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตโก อัฏฐาระสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทายทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะสะทะสะปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะสัจเจ เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะ พุทธเตเชนะโสเหโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาพรัมมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะชัยยะอินทคณเน มเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชัย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย ชัยโยปิพุทธัสสะสิริ อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถา นาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโต อายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตถาสพรัมมคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปลังเกสีเสปทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตัง สุขโนสุมุหุโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทีเตปทกินาปทกินานิกตวานะระบันตเถปทกิเว เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธสาสเน อโรคา สุขิตา โหถะ สหะ สัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ โภนโต เย เทวา อัสมิง ฐาเน อธิคตา ทีฆายุกา สทา โหนตุ สุขิตา โหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพเทวทัตตานัง รักขันตุ ชินะสาสนัง ยากาจิปัตตทะ ปัตตนา เตสัง สัพเพ ปุเรนตุ มโนระถา ยุตกาเล ปวัสส ปวัสสันตุ วัสสัง วัสสาวราหากา โลคาจุปัทวา เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพทา กายาสุขัง จิตตสุขัง อรหันตุ ยะถาระหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนา อนากปิณฑิกัสสะ อาระเม ตัตระโข ภควา ภิกขุ อามันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ อุปาทาวาวิ ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุ ธัมมทิตยตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขารานิจจาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเมติ อภิสัมพุชติตวา อภิสเมตวา อาจิกติ เทเสติ ปัญญเปติ ปตเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุ ธัมมทิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตั้งตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสัม อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา อาจิกติเทเสติ ปัญญเปติ ปตเปติ วิวารติ วิภชติ อุตตานีกโรโต กโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาจะ ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุ ธัมม ธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนัตตาติ ตัง ตั้งตถาคโต อภิสัมพุชติ อภิสเม อภิสัมพุชตวา อภิสเมชิตวา อาจิกติเทเสติ ปัญญเปติ ปัตตปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะ ภควา อัตมนาเต ภิกขุ ภควโต ภาสีตัง อภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่ควรพึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ละไปแล้ว ปัจจุปันนัญจโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิพานุปรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน ขาดความพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมตันทิตัง ตังเว ภัทเทกรัตโตติ สันโต อาจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วมีแล้วดับไปหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สัพเพ สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นทั้งสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราได้ของเก่าแล้วดีกว่าของ ไม่ควรถือว่าเราว่าตัว ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยังมริตพัง อันเราพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโสปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเน มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตา ควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อุเปตวิญญา อุเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทา อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดาไป อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมปล่อยลงไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวหังมาริสามิ นัตถิเม ตะเถวหังมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมัง สพเพหิ สัพพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตา มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชชยาปัจจายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสมาธินังสมิ สมิชชันตุโว บทสวดหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอิอาคันติยามะ อาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เถราจมัชโตนะวกาจภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิขมาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภูชาเยปิจะอันท จะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา นียานิกังธัมมวรังวติจเต สัพเพปิทุกขสกโรนตุกโรนตุสังขยา สังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหระกตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะ สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังวัตมิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตตาปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังวัตมิสัพพโส สัพเพปิ สัพเพพุทธา balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe sattā buddha balappattā pacceka Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sab รัง รังขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย อานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขอให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพชุด เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในส่วนบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี อีกทั้งสองฝ่าย อีกทั้งสอีกทั้ง ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาต่อทุกประการเทอญ